สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มาตลาดคือเก่าจ้ะพี่น้อง ตลาดที่อำเภอจตุรัสจ้ะ มีมะละกอสุก มะละกอสุกมีแต่หน่วยงามๆจ้ะพี่น้อง มะเขือ แดงถุงละ10 บาทจ้ะ ผักถูกๆจ้ะพี่น้อง 10 บาท 20 บาท ทางนี้เป็นผ้ามือสอง ตัวละ10 บาท 20 บาทจ้ะพี่น้อง ถูกถูก รองเท้าคู่ละ20 บาท คู่ละ40 บาท ผ้าเด็กจ้ะพี่น้อง ตัวละ10 บาท ลูกค้าเยอะเลย ทางนี้ผลไม้จ้ะพี่น้อง 3 กิโล 100หมักไฟจ้ะ อันนี้วันนี้รวย
เอาจังใดก็ได้จ้ะค่ะ เอาแบบงามๆจ้ะอันนี้เนาะ อันนี้นะคะ อันนี้เนาะ
พวงเท่าใดจ้ะนะ
จ้าอันนี้ก็ได้ค่ะ
สตออีหยังจ้ะ
สตอเข่าสั่นเพิ่นบอกหนูอะแม่ แต่หนูไม่รู้ว่าสตอหยังแต่ถ้าหนูก็สตอเข่า
แม่ค้ากับบ่รู้
แต่ว่ามีคนใส่มีพี่คนนึงอะแล้วเขาบอกหนูว่ามันสตอเข่าอะแต่จริง
พริกสด เอ้ยพริกแห้ง <laughs> พริกแห้งจ้ะถุงละ100จ้ะพี่น้อง อันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียวต้มป้าเป็นตาแซ่บปลาทูเข่งละ25จ้ะพี่น้องตัวงามๆตัวสวยๆทางนั้นเนื้อวัวต้มแซ่บจ้ะพี่น้อง ต้มแซ่บถุงละ50 บาท ทางนี้จะเป็นทาโกยากิ นี่ลูกชิ้นปิ้ง รองเท้าจ้ะพี่น้องเบิ่ง ขาย ป๊อปคอร์นย่าง ปลาหมึกย่างจ้ะ ทางนี้ น้ำอ้อยสดจ้ะพี่น้อง น้ำอ้อยคั้นสดๆจ้ะ แก้วละ10 บาท 20 บาท
อ้อยคั้นสดป่ะจ้า
อันนี้แหนมย่าง ไก่ย่างจ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บแท้ แหนมย่างสดๆ แหนมย่างไม้ละ 10 บาท
หมดแล้วค่ะ ขายดีเนาะ ทำน้อย ทำน้อย
ดูมะม่วงจ้ะพี่น้อง 20 บาท
ขายดีมาก ไม่ใช่เลยนะ
ถุงละ 20 บาท ตลาดสด อันนี้มะม่วงจ้ะพี่น้อง มะม่วง ไอ้ม่วงขี้สี คนภาษาอีสานเอิ้นจ้ะ
ถุงละ 10 บาทนะจ้า
มีเสื้อมือสองตัวละ 20 บาท หอมแดงจ้ะพี่น้อง ทางนี้เห็ดฟางถุงละ 20 บาท
อันนี้ไม่ได้ซื้อขายนะ เช่าเขา อันนี้ก็ขายติ๊กต็อก แต่ว่า
นี่แหนมจ้ะพี่น้อง อันละ 10 บาท ไก่ย่าง 10 บาท นี่ไก่ทอด ไก่ทอด 10 บาท 20 บาท ทางนั้นก็จะเป็น
ซาลาเปาค่ะ
ตลาดสด แหนม 100 บาท ตลาดนัดยามมื้อแลงจ้ะพี่น้อง แคบหมู 100 แกงถุงละ 50 30 50 จ้ะพี่น้อง มะม่วงถูกๆ ม่วงขี้สี ปลาทูเข่งละ60จ้ะพี่น้องเบิ่งมีแต่ตัวตาแซ่บ มีแต่ตัวใหญ่ๆเบิ่มๆ เบิ่งกระถินจ้ะพี่น้อง10 บาท5 บาท10 บาท ขายถูกถูก มะเขือ10 บาท เห็ดฟาง เดินมาทางเก่า อันนี้ไข่มดแดง ไข่ผักเท่าไหร่จ้ะยาย20 บาท เอาถุงนี้ไว้ เดี๋ยวจะเอาเงินมาให้ เดี๋ยวจ้ะ เดี๋ยวกลับมาเอา นี่กล้วยฉาบจ้ะพี่น้อง ขนมรังผึ้ง <laughs> ขนมรังผึ้งจ้ะ10 บาท
ก็ไปที่อนามัยเนี่ย
นี่เป็นข้าวเหนียวหมูย่างหมูปิ้ง10 บาท
เป็นไร
คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้อง ฝากด้วยค่ะ ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะ ชมตลาด